สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเสียงเพลงมันจะดังเกินไป อันนี้เป็นของรายวัน เกมนี้มีเกมธนูให้ดูหน้านี้คือหน้าของรางวัลสำหรับสายฟรี แต่มันจะมีวันที่สิบมาวันที่สิบห้าซึ่งเราจะได้ skill ทองกับ วันที่สิบห้านี่ไม่แน่ใจมันคืออะไร Ghost น่าจะเป็นอะไรสักอย่างสีทอง ขั้นทองนี่คือ เอ่อมันจะดีนะครับ อย่างเช่นเนี้ยสีทองมันเนี่ย skill มันจะค่อนข้างโดดเด่น กับพวกเนี้ยที่เป็นสีทองนะครับ เรียกว่าโดดเด่นนะครับ แต่ว่าเลเวลสูงขึ้นมันก็จะแรงขึ้นดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกม ยิงธนูสองฝั่ง วี หนึ่ง หนึ่ง นะครับ วี สอง สอง ยังไม่มีนะครับณตอนนี้นะ เป็นเกมที่ให้เราเลือกเผ่าเป็นปีศาจกับเทพเจ้านะครับ แต่ว่ามันก็จะเจอปีศาจเจอปีศาจนะไม่ไม่เกี่ยวนะว่าจะเล่นปีศาจเราต้องเจอแต่เทพเจ้านะไม่ใช่นะครับ แล้วก็จะมี เบื้องต้นเนี่ยก็จะเป็นของ สายฟรีก็จะมีของเล็กน้อย นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าชอบนะผมว่าขยันเล่นหน่อยนะครับอดทนหน่อยมันก็จะมีของรางวัลให้เราเช่น quest รายวันนะครับ quest รายวันเนี่ยให้เก็บได้สูงสุดแค่ สำหรับสายฟรีนะ สายเติมเงินนี่มันรีได้หรือเปล่าผมไม่รู้ เก็บได้สูงสุด หกดาวต่อวันนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลนะครับ ในวันที่สามสิบนะครับ ค่อนข้างจะเป็น โบคิงโบคือธนูขั้นทองกับ skill ขั้นทองนะครับ ก็สายฟรีก็ขยันเล่นเอา ถ้าแบบว่าให้สู้เขาไม่ได้นะ เพราะปกติเกมเนี้ยนอกจาก step ดีแล้ว step เนี่ยเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องสุดท้าย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ item ที่สวมใส่กับ skill นะครับ item ที่สวมใส่ในที่นี้คือธนู skill ในที่นี้คือการใช้ skill ยิงกันนะครับ นี่ผมเพิ่งเล่นมาเจ็ดวัน แต่ว่าเล่นจริงๆประมาณ สี่ห้า วัน สองสาม วันผ่านๆไม่ค่อยได้เล่น เข้าไปแล้วแพ้ก็เลยไม่ได้เล่น โอเคครับ มันก็จะมี หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ผมเลือกตัวแล้ว แล้วก็พอดีไปเปิดการสปองมาโชคดีครั้งแรก เรียกว่าโชคดีนะ อ่า ที่เปิดตัวนี้นะครับ โชคดีนะครับ เพราะว่า มันมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นสะสมของรางวัลได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้เป็นธนูน้ำแข็งมาหนึ่งอันก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มีของรางวัล อันนี้มันให้อะไรเนี่ย โฆษณาฟรี มีหัวใจ มีเลือด <coughs> ผมขอไปดูโฆษณาก่อนสิ ในหน้านี้นะครับ มันจะมีมี skin ด้วยนะครับ skin มันใช้ item เติมเงินนะ อ่า และในหน้านี้ก็จะมีโอกาสที่จะมี skill ที่เป็น skill ขั้นทองมานะครับ แต่ว่าก็โอกาสไม่สูงนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี skill ทุกสายนะ ถ้าที่ผมดูเนี่ยมาแค่แบบเดียวหรือสองแบบเท่านั้นเอง เท่าที่เห็นนะครับ แล้วก็ต้องมีตังค์ไว้ซื้อด้วยนะ เอ่อ ได้จากการสู้เกมนี่แหละ มันก็ได้มานะครับ โอเค ผมขอดูโฆษณา โอเค ของไม่มีอะไรซื้อนะครับ อันนี้ก็อาจจะสนใจอยู่ มันเอาไว้ฟื้นเลือดได้ในจังหวะบางจังหวะ แต่ว่านั่งฟื้นในการต่อสู้นี้ไม่เหมาะเลยนะ เพราะว่ามันจะนั่งอยู่กับที่เราจะตาย <laughs> มันต้องใช้ได้แค่บางจังหวะแล้วก็เคลื่อนที่นะครับ แต่ว่าถ้ามีเลเวลสูงๆ ผมเคยเห็นมีคนเขาเลเวลสูงมากอ่ะ มันฟื้นทียี่สิบสามสิบเลยอ่ะ ซึ่งเขานั่งจังหวะสองจังหวะแล้วก็หลบมันก็สบายนะ เพราะว่า skill มันไม่ได้บังคับว่าต้องนั่งอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เวลามี skill เนี่ย เราสามารถอัพ skill ได้ อัพ skill เนี่ยจะเพิ่มเลือดของเราด้วยนะครับ อัพ skill ทุก skill นะครับ นะครับ มันก็จะเพิ่มเลือด max ให้เราด้วย อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องอัพนะ บางคนบอกให้เห็น skill ไม่ใช้ก็ไม่อัพ อย่านะ ปล่อยเอาไว้ไม่ได้นะ มันจะเพิ่มเลือดให้เราดีขึ้นดีขึ้น อันนี้ไปกี้ไปซื้อมา โอเค เราเลือกเบื้องต้นเนี่ยเราเลือก skill ได้ห้า skill นะครับ เอาที่เหมาะสมที่เรามี แน่นอนว่าเมื่อเราไปเจอคนที่เขาเติมเงิน แล้วเขามี skill โหด มีธนูโหด สู้เขาไม่ได้ครับ ต่อให้คุณจะมี step ดีก็เถอะ เพราะว่ามันจะมาเป็นสายฝนทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ แล้วก็ อย่างที่สองนะครับ คือธนูนะครับ ธนูแต่ละอันจะมีผลต่างกัน ก็จะมีธนูที่มี skill ล็อก ธนูเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ค่อยดีหรอกครับ นะครับ ธนูเบื้องต้นมันไม่ค่อยดีนะครับ เราต้องมีธนูพวกนะ อย่างที่ผมใส่ธนูน้ำแข็งนี่ก็ยิงธนูเงา ธนู evolution อะไรเงี้ยก็ลองศึกษาเอา เช่นธนูน้ำแข็งเนี่ยมีโอกาสในยิงดอกที่ห้า ถ้าโดนดอกที่ห้าจะติดแข็งนะครับ สำหรับคนที่โดนนะ ถ้าไม่โดนก็แล้วไปนะ คนที่ใส่ธนูน้ำแข็งมักจะเป็น skill ที่สาดกระสุน เพราะว่าโอกาสที่มันจะออกธนูติดน้ำแข็งก็สูงขึ้นนะครับ ธนูนี้เอาไว้ป้องกันเราดูได้นะครับเวลากดเข้ามาธนูมันจะมีคำอธิบายนะครับก็อ่านออกก็ดีอ่านไม่ออกก็ไปแปลภาษาเอา เดี๋ยวจะไปยิงให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับเจ็บคอ <laughs> ไม่เกี่ยว ในด้านขวามันจะเป็นการต่อสู้สีเหลืองนะครับแล้วก็จะมีอาทิตย์หนึ่งมันจะเป็นแรงนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลด้วย นะครับ นะครับจะมีแรงนะครับได้ของรางวัลนะครับ แรงเนี่ยมันก็จะมีแรงที่เป็นสีม่วงกับสีทองนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันดูยังไงนะ เดี๋ยวก็สู้ให้ดูรอบหนึ่งนะครับ กับคนนะถ้าเจอพวกธนูเทพๆนี่ก็เดี๋ยวจะเห็นว่าหาฝนที่ผมบอกเนี่ยเป็นยังไง คือ เรียกได้ว่ายอมดีกว่า ธนูอันนี้พอไหว Evolution โอ้โห โหเขามีธนูน้ำแข็งด้วย แล้วก็มีโยนนะครับ ผมน่าจะแพ้รอบนี้ นะครับ ผมแพ้เพราะว่าเขามี skill ล่อธนูอันนี้แพ้ไอเรื่องโยนเนี่ยพอจะหลบได้แต่พอมีล่อธนูก็เลยแบบไม่น่าจะรอดล่อธนูนั้นเป็น skill อย่างโล่นะครับมันจะดึงลูกธนูไปจนกว่าโล่จะพังแล้วผมก็ไม่มีเอ่อ skill รุนแรงที่จะไปทำลายโล่อย่างรวดเร็ว แล้วก็ธนูที่เขาใช้เนี่ยจะเป็นธนูที่มีโอกาสออก skill สองรอบนะครับถ้ามันเรืองแสงเนี่ยมันจะมีโอกาสออก skill สองรอบนะครับ ก็อันนี้ก็คือเทคนิคการใช้ก็ได้เอาใช้ได้นะครับ คราวนี้สมมุติว่าเราชนะเนี่ยเราก็จะได้แต้มสะสมเป็น rank ขึ้นไปแล้วก็จะได้แต้ม ที่ด้านขวาล่างเอาด้านซ้ายล่างจะเห็นไหมครับมีสองตำแหน่งตำแหน่งแรกนะครับเราต้องสู้กับเอ่ออีเวนต์นะครับตำแหน่งที่สองนี่คือสู้กับคนเพื่อขึ้น rank แล้วมันก็จะได้ของรางวัลด้วย มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมก็สะสมไว้ห้าอันนะครับยิ่งเราเล่นไปแต่ละวัน เพิ่มขึ้น มันก็จะใช้แต้มในการเปิดเพิ่มขึ้นพวกนี้ก็จะสุ่มได้พวก skin นะครับก็จะได้ skin ธรรมดาธรรมดาไม่ได้เทพอะไรแต่ก็ดีกว่าไม่ได้แต่ที่สำคัญมันได้นี่ด้วยฮะได้เงินในเกมที่เป็นลูกเอาไว้แลกของนะครับผมเรียกเงินในเกมมันเรียกอะไรวะ อ่านไม่ออกนะ ที่ผมมีที่มุมขวาบนนะครับ สองพันสี่ร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้กดได้จาก การสู้กับคนนะครับ นะมันก็จะไม่ได้อะไรเยอะก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันจะรีหนึ่งวันนะครับ ยิ่งเราเปิดเยอะ ยิ่งเราเล่นเยอะเนี่ย มันก็จะใช้การเปิดเริ่มแรกเนี่ย จะใช้แค่สิบแต้ม ถ้าเราชนะเราจะได้ยี่สิบแต้มนะครับ แต่ว่าพอเราเปิดเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะใช้แต้มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็คือสะสมไว้ ไว้รอวันใหม่ค่อยเปิด สมมติขึ้นไปสักใช้สักประมาณหกสิบแต้ม เจ็ดสิบแต้ม แล้วเราสู้ไม่ไหวแล้ว เราก็รอวันใหม่ ค่อยเปิดนะครับ สะสมไว้ คุ้มกว่า เอ้ย อันนี้ผมโชคดี อันนี้น่าจะได้ของดีขึ้นมาหน่อยนึง ถ้ากดเกินสองทีเนี่ยมันจะได้ของขั้นขั้นกลางขึ้น ไม่ขั้นทองคงไม่ได้นะครับ โอเค ต่อไปทางด้านซ้ายมุมสุดเนี่ย มันจะได้แต้มจากการลงอีเวนต์นะครับ แล้วอีเวนต์เนี่ยก็คือ พี วี อี นะครับ พี วี อี เนี่ยจะใช้สายฟ้า ซึ่งสายฟ้าเนี่ยมันจะเต็ม จะเต็มแค่ห้า แล้วรู้สึกมันจะรีประมาณ สี่สิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ อันบนสุดเลยนะ ต้องสู้อันนี้นะครับ ใช้สองสายฟ้า มันจะสะสมแต้มสำหรับทางด้านขวา ด้านซ้ายล่างนะครับ นี่นะครับ ผมสะสมไว้หนึ่งอัน อันนี้ก็ไม่ได้เทพอะไรมากมายนะครับ ดีขึ้นมานิดนึง นิดนึง นะครับ แล้วก็ได้ไอ้เจ้าตัว เอ่อ คล้ายๆกับที่เติมเงินได้มาสะสมไปด้วย นะครับ แต่ว่าสู้ยากเหมือนกันนะครับ สู้ยากเหมือนกัน โอเค อัพเอาเลือด อัพเอาเลือด อ่าธนูอันนี้นึกว่าธนู Evolution ธนู Magic อันนี้นะครับที่มันเรืองแสง ถ้ามันเรืองแสงมันมีโอกาสยิง skill สองอัน ไอ้ธนู Evolution นี่เหรอ อ๋อ ธนูนี่มันอัพโอเค ผมเข้าใจผิด โอเคครับ สู้อีเวนต์สำหรับคนที่แบบ เฮ้ย ผมไม่มีตังค์เปิดผมสายฟรีอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับ สะสมวันทำ quest ไปเรื่อยๆ อันนี้ผมได้ quest มา เมื่อกี้แพ้ไปแล้ว quest มันก็จะมีนะ ต้องไปแปลนะครับสำหรับคนที่อ่านไม่ออกสำหรับคนที่อ่านออกก็โอเค มันก็จะมี quest ให้ชนะ ชนะโดยใช้ skill นู่นนี่นั่น ชนะโดยใช้ธนูอะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวก็สู้แบบ evolution เออสู้แบบเอ่อ พี วี event มันก็จะเป็น พี วี อี โดยใช้สายฟ้า มันก็จะรีด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อด่านให้เราลงเลือก แล้วก็จะมีของรางวัล ซึ่ง ของรางวัลต้องบอกเลยว่าออกยากนะครับ ออกยาก ซึ่งผมก็ได้ ได้แต่ธนูหินมาอันนึงสำหรับอันนี้เนี่ยธนูหิน แต่ว่าเมื่อเราสู้เนี่ยครั้งแรกเขาจะมีเลือดแค่เจ็ดร้อย ถ้าเราชนะมันจะเพิ่มเลือดขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเก้าร้อย พันหนึ่ง เพิ่มทีละสองร้อยถ้าจำไม่ผิดนะ เก้าร้อย พันหนึ่ง และ พันสามร้อย แล้วมันก็จะเก่งขึ้น <laughs> นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยละผมเนี่ยสายฟรีจะไม่ผ่านประมาณ พันห้า พันสามร้อย พันห้าร้อย เนี่ยไม่ผ่านละ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการรี ก็ให้รออาทิตย์หน้าประมาณวันอาทิตย์นะครับ ประมาณวันอาทิตย์ หรือวันจันทร์เนี่ยผมไม่แน่ใจ มันจะรี ไม่งั้นเราก็สู้ไม่ได้ ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็มาเล่นอันนี้นะครับ สะสมแต้มเอาไปเปิดนะครับ แล้วแต่ โอเคที่ผมจะไปลองเสี่ยงโชคดู อันนี้เผื่อจะได้ธนูกับเขาบ้าง มันก็จะมี skin ด้วยนะครับ มีธนู โอเค อันนี้ อันนี้น่าจะน้อยกว่า อันนี้แค่ร้อยเก้าเดี๋ยวสู้อันนี้สองรอบ อันนี้เก้าร้อยนะ ถ้าชนะมันรอบหน้ามันจะขึ้นพันหนึ่ง เป็น เป็นอีเวนต์นะครับ เป็นคอม เราก็ลุ้นว่าจะได้ไหม ซึ่งได้ยาก นะครับ ได้ยาก นะครับ มันจะได้ไป basic <laughs> เป็นขยะนะ ไอการที่จะได้ skill ขั้นทองหรือว่าธนูของมันเนี่ย ได้ยากนะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสได้นะครับ นะครับ เห็นเลือดเลือดขึ้นมานะครับ เลือดขึ้นมา เป็น พันหนึ่งรอบหน้าก็จะเป็นพันสามแล้วก็พันห้าแล้วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับ เพราะนั้นถ้าไม่ไหวก็ทำใจ <laughs> ทำใจ โอมเพียง เยี่ยม เยี่ยม ได้ยากครับได้ยากผมเล่นมา สามสี่ วันเนี่ย ไม่ได้เลยได้ธนูหินมาอันเดียวแล้วก็ไอ้ skill ทองไม่ได้เลย แต่ผมเพิ่งเล่นมา สามสี่ วันนะก็คือต้องขยันเล่นนะ อันนี้ธนูอันนี้ก็อยากได้แหมมันติด skill เทพมากเลยอะ ถ้าได้มาก็โอเคอะ โอ้ เฮ้ย วิ่งเข้าดงพอดีเลย ไม่ได้ธนูไม่ได้เลยเลยได้ขยะนะครับ เสียโอเค เดี๋ยวไปสู้กับคนอื่นอีกรอบหนึ่งพอละ แล้วเปลี่ยนได้นะครับเราเลือกดูเอาผมมี quest สำเร็จเลย โอเค ไม่มีอะไรอันนี้ก็ไม่น่าจะได้อะไรดี มีอะไรพิเศษ ไม่มีอะไรพิเศษ เออเดี๋ยวไปสู้คนก็พอนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคนที่ชอบก็อย่างที่บอกนะครับขยันเล่นหน่อย เอ่อพยายามให้ได้ quest รายวันให้ได้สิบ สามสิบวันเนี่ยมันจะมี skill ทองให้ ธนูทองให้ก็ลุ้นว่าโชคดีหรือเปล่าแล้วก็มาเล่นอีเวนต์นะครับเผื่อจะได้โชคดี ได้ของดีเพราะว่าถ้าคนเล่นจริงๆจะรู้สายฟรีไปเจอคนที่มี skill เทพมีธนูเทพแล้วมันมันน่าอนาถจะรู้แต่ว่าถ้าเจอคนที่แบบพอๆกันเนี่ยมันจะสนุกมันจะใช้ step นะครับใช้ step มันก็จะมีเวลากำหนดด้วยนะครับถ้าเพื่อน เล่นกันนานเกินไปเนี่ยมันจะมีเทพมารที่ประจำด่าน โจมตีเราทั้งคู่นะครับเพื่อให้จบด่านเร็วๆอะไรเงี้ยก็มีนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นเขายิงผมแล้วเขายิงสองจังหวะผมไม่รู้มันยิงยังไง ผมว่ามีอันนี้ skill นี้ยิงเด้งขึ้นมาอันนี้นี่ skill ยิงแต่ว่ายิงสองจังหวะนี่ไม่รู้ยิงยังไงแฮะ เดี๋ยวต้องพยายามทำอยู่ถ้ามันได้มันก็จะทำได้ damage ได้ดี หรือว่าเขาใช้ธนู magic อันนี้ไม่แน่ใจ ลืมลืมดู หรือว่ามันกดรัวๆ สอง skill นี้อันไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวสู้รอบนี้ก็พอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียวของเกมนี้ เล่นต่อไปก็คงไม่มีอะไรแนะนำก็คือมีของดีธนูดีมันก็ไปสู้เอาแล้วกันนะครับ แล้วก็มีพวก rank เนี่ยมันก็จะได้ทุกอาทิตย์นะครับ ก็พยายามไต่ rank หน่อย เพื่อจะได้ของดี เอ้ายิงผิด นี่น่าจะเป็นคอมหรือ เอ ไอ เนี่ยผมจะยิงสองรอบยิงไม่ได้ น่าจะเป็นธนูนะ เอ้ากดผิดอีกแล้ว จังหวะยิงผมไม่ค่อยดีผมไม่ค่อยได้ใช้ โอเคเพราะฉะนั้นมันจะได้ประมาณยี่สิบกว่านะครับ แล้วก็จะไปรวมเป็นแต้ม แล้วก็ได้แต้มแรงนะ แพ้ก็แรงก็ลงนะครับ นะครับ โอเค ได้ เปิดอีกอันนึง อืม กดเข้าไป นะครับ โอเค ได้ quest โอเค โอ้ King Skill King Skill นี่วันพรุ่งนี้ผมจะได้หรือเปล่าเนี่ย King Skill มันเป็น skill ทองเปล่า <laughs> ผมไม่รู้แฮะ แล้วก็นี่จะมีนะครับ เอ่อ ในตอนเริ่มเกมสำหรับคนที่เติมเงิน ไม่เติมเงินก็ได้เป็นของเบื้องต้นไม่ได้มีอะไรดีในนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นสายเติมเงิน มันก็ อืม สนุกกับคนที่เจอ คือสายเติมเงินมันก็ต้องเจอคนเติมเงินน่ะ คือมีของเท่ากัน มีของพอๆกันสู้กันถึงจะสนุกอ่ะ ถ้าแบบว่าอัดฝ่ายเดียวเลยฝ่ายหนึ่งอ่อนมันความจริงมันไม่สนุกอ่ะ แต่ว่าไอคนที่เขามีตังค์มันก็แบบเฮ้ยมันสนุกของเขาเอาว่ากันไปนะ แต่ในมุมมองของผมการสู้สองคนที่จะสนุก คือมันต้องแบบสูสีอ่ะมันถึงจะสนุก เอ่อ นอกเรื่องละสำหรับคลิปนี้จบละ คือผมชอบอะไรที่มันสูสีมันจะสนุกนะครับ แม้ว่าแพ้ก็จะไม่เสียใจ เหมือนกับดูบอลน่ะ ผมเคยดูบอลพวก ยุโรปอะแบบมันสู้กันสนุกมากอะ ฝ่ายหนึ่งรับพอตีมาอีกฝ่ายหนึ่งก็ตีลุกคืนอย่างเงี้ยมันลุกแบบไม่ได้ลุกแบบสัตว์บอลสัตว์บอลอะมันลุกแบบส่งต่ออะ ดูแล้วแม่งโคตรสนุกอะ ลุ้นทั้งสองฝ่ายมีลุ้นเนี่ยดูแล้วสนุกมาก เพราะฉะนั้นแล้วก็ได้ดูเกมแล้วก็ดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ชอบมากในนี้ตอนนั้นก็โกะนะครับ ฮิคารุ นะครับถ้าจำชื่อไม่ผิดนะแม้ขนาดชอบมากยังจำชื่อผิดเลยคือจะสู้กระดานโกะที่สนุกมันต้องเก่งกันทั้งคู่สามารถพลิกเกมพลิกกระดานอะไรได้อย่างเงี้ยแต่นี่ถ้าแบบว่าโอ้โหไปเจอธนูเทพมาเลย skill เทพมาเนี่ย คือยืนให้มันยิงเหอะ ยอมแพ้คือวิ่งไปทางไหนก็โดนอ่ะ โอเคครับขอบคุณผู้ที่ติดตามมารับชมนะครับ คือเวลาเล่นเกมที่มันต้องสู้กันแล้วผมคิดว่า มันต้องสนุกอะพอเล่นไม่สนุกแล้วก็นะใครจะไปเติมเงินสู้มันได้เราไม่มีตังค์เนาะ ว่ากันไปขอบคุณมากครับ